คันมันยาวแฮงก็ตัดออก เอาไปล้าง เราก็ไปเลาะใบเลาะรากออก เราก็ไปล้าง
ล้างเสร็จแล้วก็ส่งขาย
นะ จ้า
มื้อหนึ่งนี่ได้จักบาทครับ หลายบ่ถามแน่ <laughs> ที่รอถามได้บัดนี้
อย่ามาหล่อถามเนี่ย <laughs> ก็ได้มื้อละ300-400 500แล้วแต่กำลัง คันกำลังดีเราก็ได้หลาย
กำหนึ่งขายจักบาทครับนี่
ขาย5 บาทคือเก่าอยู่จ้า
ขาย5 บาท
จ้า
ใสๆเฮ็ดเบิ่งกำ5 บาทมันหลายปานใดครับลองจับใหม่พี่น้องเบิ่งครับ
นี่5 บาทจ้า
โอ้ได้บ่ยังหลายตัวนี่
ได้หลายจนว่าอันนี้ล่ะแต่ว่าขาจรกำละ7 บาทจ้าแต่ว่าขาประจำ5 บาท นี่คือว่า เอาจั่งซี้นี่ยอดน้อยมันนี่ตัวที่เขาแตกออกมานี่เราปลูกลงไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็ ใหญ่ขึ้นมาตัวนี้เราสิได้ตัด เร็ว ปลูกเทื่อละ3ต้นเด้อ กอหนึ่งนี่เงาหนึ่งนี่สิ10 12
เอาตัดจังสั่นแล้วก็มาปลูกง่ายๆเลยบ่ครับ
ก็ง่ายๆอยู่ก็ปลูกง่ายๆจั่งซี้ล่ะนี่แต่ว่า ความพยายามของเราคันอยากจะเก็บเร็วเราก็ต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาครับ คลิปนี้ EP นี้ขออนุญาตเช็คอินบ้านจานตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับมีพี่น้อง FC หลายๆท่านถามเขามาว่าแม่เขียวที่เล่าเคยปลูกผักบุ้งแก้วตอนนี้เล่ายังปลูกอยู่บ่ผมก็เลยสิขออนุญาตพี่น้องคลิปนี้ EP นี้พาพี่น้องมาอัปเดตว่าแม่เขียวเล่ายังปลูกผักบุ้งแก้วอยู่บ่พูดละครับเล่านางเด็ดอยู่นะครับ <laughs> นั่นคือแม่เขียวนั่นคือพ่อไทยนะครับกำลังนั่งเด็ดผักบุ้งเดี๋ยวพาพี่น้องไปคุยกับพลเลยดีกว่าครับแม่เขียวครับว่าที่ไปที่มาให้พี่น้องของเขาฟังนะครับว่าเป็นหยังจังไหนมาปลูกผักบุ้งแก้วครับ
แม่ก็คืออยากปลูกเนาะ แม่ไปเห็นเขาปลูกแม่ก็ว่ามันงามแม่ก็ คืออยากเฮ็ดเพราะว่าอยู่บ้านเรามันรายได้บ่มีเราก็ต้องหาจุนเจือครอบครัวนำว่าปลูกผักบุ้งนี่อาจมันสิขายได้ แม่ก็เลยสรรหา พอสรรหามาแล้วไปซื้อพันธุ์มันก็ซื้อ พันหนึ่งมันก็ได้แค่1,000 บาทนี่ได้แค่บ่พออัน สองแถว มันก็ได้น้อยๆแต่ว่าแม่ก็คอยมาเฮ็ดเอาบาดนี้ มีคนเขาไปเยาะเย้ย ปลูกปุ๊บเขาสิถามว่ามื้อใดสิเก็บไปขายตลาดนัด เขาหัวขวัญแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาหัวขวัญแม่ก็บ่ว่าดอกเพราะว่า ออเดอร์แม่มันมีพอได้จำหน่ายเขาอยู่ ก็มีได้ใช้ได้หยังอยู่พอได้อยากได้กินอยู่ จะมีหน่วยงานมาสนับสนุนอีก แต่ว่าพวกหัวขวนนั่นคือว่าคนหัวขวนคนปลูกผักบุ้งนี่อาจสิบ่มีเงินใช้เดะซุมื้อแต่ว่าพวกเฮ็ดผักบุ้งนี่พวกบ้าๆนี่มีเงินใช้เพราะฉะนั้นพวกใดอยากปลูกอยากลองอยากให้เขาหัวขวนก็ลองเฮ็ดเบิ่งลองปลูกผักบุ้งลองเบิ่งอาจสิมีเงินใช้อยู่เพราะว่าตลาดก็มี
แม่เขียวครับณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้แม่เขียวปลูกผักบุ้งหลายปานใดครับ
แต่เริ่มต้นแม่ปลูกไร่หนึ่งไร่เศษๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปลูก2ไร่ปลูกเพิ่มอีกไร่หนึ่งก็บ่ทันลูกค้าเพราะว่าลางปีมันก็ผักออกดีลางปีมันก็เขาก็บ่ค่อยออกลางปีก็มีศัตรูจั่งปีนี้มันก็น้ำท่วมศัตรูมันก็หลายบ้งก็หลายน้ำก็เสียผักก็บ่ออกปกติปลูกแค่15มื้อนี่ก็เก็บได้แล้วแต่ว่าปีนี้นี่ปลูกเดือนหนึ่งนี่ยังบ่ทันว่าสิเก็บได้เก็บได้ก็ลำน้อยซุปีนี่15มื้อนี่มันก็สิได้ลำใหญ่แต่ว่าปีนี้มันบ่ได้คือว่ามีบ้งลงมีศัตรูมามีบ้งมีเพลี้ยเว้าง่ายๆ
แม่เขียวครับลางหาพี่น้องของเฮาคืออยากปลูกนำแต่เพิ่นบ่ฮู้จักว่าปลูกแล้วสิเอาไปขายไสไหมครับอยากให้แม่เขียวแนะนำหนะครับ
แต่กี้แม่เขียวก็ย้านคือกันขาย5กำยี่ก็บ่มีผู้สิซื้อพอต่อมาพอได้ปีหนึ่งพวกไอ้แม่ค้าพ่อค้าเพิ่นรู้เพิ่นก็เลยมาติดต่อแต่กี้ก็ขายให้เพิ่น5กำยี่บัดนี้ซุมื้อนี้ก็ขายให้เพิ่นคันขาประจำก็คือกำละ5บาทแต่กี้5กำยี่กำละ4บาทเดี๋ยวนี้กำละ5บาทก็บ่มีผัก
ตอนนี้คือบ่ทันเพิ่นแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะคือบ่ทันเพราะว่าผักมันบ่ค่อยออกแต่ว่าที่แรกนี่มันก็คิดยากอยู่ดอกคันเราเฮ็ดไปมันก็สิมีตลาดเองตลาดสิมาเอง
แม่เขียวครับรวมๆนี่แม่เขียวปลูกผักบุ้งมาดนปานใดแล้วครับ
3ปีกว่าแล้ว3ปีกว่ารึสิ4ปีแล้วตั้งแต่61พู้นเนาะ61รึ60นี่ล่ะก็จำบ่ค่อยได้เพราะว่ามีแต่เฮ็ดเวียกก็เลยจำว่าปลูกได้จักปีก็บ่รู้ <laughs>
<laughs> มื้อนี้ตัดมาหลายบ่ครับ
ตัดมาประมาณ400นี่ล่ะจ้ะ
ประมาณ400เงิน
จ้ะ
เขาให้ไปส่งทางไหนครับเนี่ยหรือเขามารับครับ
เขามารับเองจ้ะ
แต่ว่าเฮาก็ต้องมานั่งเด็ดให้เพิ่นก่อน
ก็ต้องมานั่งเด็ดนั่งเฮ็ดให้แพ็กใส่ถุงมัดกำให้เขาเจ้า
กำหนึ่งขายจักบาทครับนี่
ขาย5บาทคือเก่าอยู่จ้ะ
ขาย5 บาท
จ้ะ
ใสๆเฮ็ดเบิ่งกำ5 บาทมันหลายปานใดครับลองจับให้พี่น้องเบิ่งครับ
นี่5บาทจ้ะ
โอ้ได้บ่ยังหลายตัวนี่
ได้หลายจนว่าอันนี้ล่ะแต่ว่าขาจรกำละ7บาทจ้ะแต่ว่าขาประจำ5บาท
แม่เขียวครับพี่น้องของเฮาเพิ่นสนใจการปลูกได้เพิ่นถามเขามาหลายหลายแม่เขียวพาผมไปเบิ่งวิธีการปลูกเนี่ย
ไปเบิ่งก็ได้จ้าวิธีปลูกปลูกบ่ยากนี่ นี่เราก็เลาะออกจั่งซี้นี่ นี่
อ๋อเนี่ย
นี่คือว่าเอาจั่งซี้นี่ ยอดน้อยมันนี่ ตัวที่เขาแตกออกมานี่ เราปลูกลงไปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้เราสิได้ตัด ได้ตัดเร็ว แต่ว่าคันเอาจั่งซี้ไปปลูก คันเอาจั่งซี้ไปปลูกก็ติดดีคือกัน แต่ว่าเพื่อเขาสิมาออกตาได้นำจั่งซี้ มันก็ต้องใช้เวลาหลายหลายหลายอาทิตย์ แต่ว่าคันเอาจั่งซี้ไปปลูกนี่คือว่า 2 อาทิตย์ก็ได้เก็บแล้วนี่ คันใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ปลูกเทื่อละสามต้นเด้อ กอหนึ่งนี่ เหง้าหนึ่งนี่สิ 12
เอาตัดจังซั่นแล้วก็มาปลูกง่ายๆเลยบ่ครับ
ก็ง่ายๆอยู่ ก็ปลูกง่ายๆจั่งซี้ล่ะนี่ แต่ว่าความพยายามของเรา คันอยากจะเก็บเร็ว เราก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้เขาขึ้นเร็วๆ แต่ว่าคันคนบ่ขยันอีหลีบ่สนใจมันก็บ่ได้เก็บง่าย นี่ก็ได้แล้วกอหนึ่งนี่ ก็ปลูกจั่งซี้นี่ วิธีปลูกนี่ เวลาเราเอาฝุ่นใส่ เราก็ลงกลางนี่ ใส่ปุ๋ยนี่ เดี๋ยวเขาก็ออกเอง
ปลูกโดนปานใดครับแม่เขียวจังสิได้เก็บครับ
คันเฮาดูแลดีนี่ 15 มื้อ ขึ้นอยู่กับเฮา เทคนิคของเฮาสิใช้ว่า เฮาสิใส่ปุ๋ยเร็วหรือปุ๋ยช้า คันเฮาปลูกแล้วได้ 3 มื้อหรือ 4 มื้อ พอเขาออกฮากแล้วเฮาเอาปุ๋ยใส่ ใส่ฝุ่นเขา เขาก็ออกเอง เฮาก็ได้ตัด แต่ว่าเอาไว้ยาวบ่ได้ กะว่าได้แขนหนึ่งนี่เฮาก็ตัดเลย
การเตรียมแปลงนี่แม่เขียวสิต้องมีการไถบ่ครับ
เตรียมแปลงนี่คือไถ ไถแล้วเฮาก็เอารถมาปั่น ปั่นแล้วเฮาจั่งปลูก ให้น้ำ กะว่าน้ำบ่หลาย อย่างหลายก็คือเคิ่งแข้ง คันหลายกว่านั้นก็คือว่าเขายากออก บางทีมันก็เป็นผลเสีย อาจผักสิเปื่อย บาดนี้วิธีเก็บแม่นบ่ คือว่าคันมันยอดยาวส่ำนี้แล้ว เฮาจั่งเก็บนี่ ก็ตัดจ่งไว้ จ่งไว้ประมาณข้อหนึ่ง นี่ เฮาก็ตัดจ่งไว้จั่งซี้ เฮาก็เก็บขึ้นมาจั่งซี้
โอ้ เก็บบ่ยากเลยเนาะแม่
เก็บบ่ยาก แต่ว่าคันไปตัดจำแฮงหลายเขาก็ตาย เฮาก็ต้องจ่งไว้นำ เพื่อเขาสิได้แตก คันมันยาวแฮงเฮาก็ตัดออก
บัดนี้พอเก็บแล้วเฮาก็เอาไปล้าง
เอาไปล้าง เฮาก็ไปเลาะใบเลาะฮากออก เฮาก็ไปล้าง
ล้างเสร็จแล้วก็ส่งขาย
จ้า
แม่ครับ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ได้จักบาทครับ หลายบ่ ถามแน่ <laughs> สิล่อถามได้บัดนี้
อย่ามาล่อถามเนี่ย <laughs> ก็ได้มื้อละ 300-400 500 แล้วแต่กำลัง คันกำลังดีเฮาก็ได้หลาย
บัดนี้แม่ คำถามจาก FC เพิ่นถามเข้ามาหลายหลาย ผมก็บ่ฮู้สิตอบจั่งใด ผมอยากให้แม่ตอบแทนเลยครับ เพิ่นถามหาต้นพันธุ์แหม แม่เขียว
ต้นพันธุ์นี่ก็มีจำหน่ายอยู่ค่ะ
มีจำหน่ายคือเก่า
คือเก่าค่ะ
ต้นละจั่งใดครับ
ต้นละบาทจ้ะ
ต้นละบาท
จ้ะ
บัดนี้สิส่งบ่หรือว่าสิให้มาเอาเองครับ
ให้มาเอาเองจ้ะ เพราะว่ามันมีแต่คนเฒ่า
มีแต่คนเฒ่า
จ้า
ต้นทุ่งกุลาก็ยาก
ต้นทุ่งกุลาก็เพิ่นก็มีเศรษฐกิจใหม่ เพิ่นก็ไปเรื่อยๆ เพิ่นมาส่งให้คือแต่กี้เนาะ
<laughs> ก็สะดวกก็คือ
ให้มาเอาเอง
ให้มาเอาเอง
แล้วก็มาเอาเอง คือว่ามาเอาเองนี่สิได้บอกว่าวิธีปลูก เฮาสิปลูกแบบใด เอาไปนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดก่อน เอาไป คันคือว่าคันส่งไปนี่ คือเฮาบ่ได้บอกวิธีปลูก ก็ต้องโทรมาหา แล้วมัน แม่เขียวนี่ก็บ่ค่อยมีเวลาสิเว้าปานใด คุยปานใด คันกับโทรศัพท์ เพราะมันเฮ็ดเวียกเนาะ
เอา บัดนี้ถ้าแม่เขียวบอกว่าอยากให้พี่น้องเขามาเอาเอง สิได้บอกวิธีปลูก ผมขอเบอร์โทรติดต่อให้พี่น้องเฮาหน่อยครับ
086-0199842
โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ตลอด 24 ชั่วโมง
<laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่เขียวหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ